และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม จ้าเอ๋ ตัวนี้ถ้าเกิดแนะนำไม่ใช้ถ้าใช้ skill ได้ใช้ skill นะมันเร็วกว่า มันเร็วกว่าตีธรรมดาแนะนำไม่ใช้ skill บ่อยๆถ้างั้นตัวใหม่ก็มีแล้วเหรอครับตัวสุดท้ายที่มีคือ The Dead มั้งครับ The Dead ครับทากิยาโกะใช่ ตัวสุดท้ายที่มีกรอบแดงคือคือคือ The Dead เขาโดดลงมาจากข้างบน น่าจะอยู่ ตรงนี้มีคนเนี่ย ระยะใกล้ถ้าเกิดแนะนำให้ให้ใช้ถ้าใช้ skill ได้ก็ใช้ skill นะมัน cooldown เร็วกว่าเห็นปะเราจะถึงตัวเขาเร็วกว่าเห็นปะ พี่ได้กรอบแดงครบไหมครบครับครบทุกตัวครับเพราะว่ามันจะให้เฉพาะคนจุติสามใช่ไหมล่ะครบครับพี่จุติทุกตัวไง อืม พี่มีกรอบแดงทุกตัวทั้งเซอร์ทั้ง killer ครับเพราะว่าเหมือนแบบ คือเราจุติทุกตัวทุกครั้งทุกครั้งที่มันมีตัวใหม่มาแล้วก็จุติสามจุติสามจุติสามตลอดอะเราไม่ได้แบบอัพตัวเก่าอะไรเงี้ย มันฉลาดนะไอ้เหี้ยเนี่ยพับเลย มุดเลยครับ อย่าเสียเวลานะให้เรามุดเลยนะ ทุกคน แล้วกูมุดมาไหนเนี่ยไอ้สัตว์ จุติสามมาก่อนจะมีจุติแบบใหม่แหละครับถึงจะมีกรอบแดงจุติสามเมื่อก่อนมันก็มีแค่สามไงมันไม่มีถึงร้อยไงเข้าใจปะ งงไหม คือเมื่อก่อนจุติเยอะสุดคือสามครับมันจะเป็นตัวเลขเลขเลขโรมันอะ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่งแล้วก็ ไอ สอง ไอ สามอ่าแต่ถ้าเกิด ไอ สี่ก็ไม่สบายอ่าแค่นั้น งงอะดิไอสัตว์อืม โอ้เฮียหนึ่งฮิตสามตัวเมื่อกี้โดนปืนโดน เมื่อกี้โดนทั้งปืนสองโดนปืนสองกระบอกแล้วก็โดนโดนเซอร์ด้วยโคตรโคตรโคตรคม ปึ๊บเดินหลอกแล้วเราก็เดินกลับมาทางนี้ ไอ้ที่นี่มองสุดว่ะเอาเลยอ่ะ งกรู้เลยว่าจะงก ตัวนี้กับเดโมใครเก่งกว่า พูดลำบากว่ะ พูดลำบากอ่ะน่าจะพอๆกันนะ พี่เนฟแทงแล้วดูง่ายจังไอผมแทงวืดเอามันแทงตรงหน้ากลางจอครับ ไม่ยากนะจริงๆแล้วมันแทงง่ายนะ พี่แทงบ่อยอ่ะ นึกถึงแบบ ใช้ skill อ่ะอืมเล่นเนเมซิสบ่อยมันก็แทงกลางจออ่ะ get ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราไม่ได้แทงตามตัวเขานะเราแทงกันเขาโยกเลยเห็นปะ เมื่อกี้เราแทงกันเขาโยกเพราะว่าแบบเขาน่าจะโยกอยู่แล้วเราแทงแบบเวลาเราแทงอะแทงตรงกลาง กันโยกเข้าใจปะ งงปะวะ แทงนุกเหรอพี่แทงนุกไม่เป็นนะเหี้ย เวลาที่มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าตรงกลางอ่ะพยายามแทงตรงกลางไว้ก่อน ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ วันวันหนึ่งไม่ทำหาอะไรเนี่ย สัตว์เอ๋ยไม่โดนได้ไงวะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอ เออ เรียนอะดีแล้ว จริง เชื่อกูดิ กูอยากกลับไปเรียนมากเลย อยากกลับไปตั้งใจเรียนมากๆ เสียดายที่เมื่อก่อนไม่ตั้งใจเรียน มี skin หนึ่งตัวใหญ่ๆเกมเกมอย่างปกติไหม อ่า ได้ใช่ใช่มันดูอย่างกับปกติ skin ตัวแม่ใช่ไหม ถ้าย้อนได้แล้วยังมีความคิดแบบตอนนั้นอยากเรียนอยู่ไหม อืมก็พูดลำบากนะ การที่ผมเป็นแบบนั้นมันก็ทำให้ผมเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะไม่เรียนมั้ง ไม่รู้ว่ะ ก็คงจะเรียนแหละเอาจริงๆคงจะเรียน คงจะตั้งใจเรียน จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปได้คงตั้งใจเรียน วันดีโปปี้ เรียนได้ต่อโทมันไม่ได้แล้วดิ ก็ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้อันที่อยากเรียนแล้วเปล่าแบบสมมติอยากเป็นอันนู้นอันนั้นนี้ มันเวลามันผ่านล่วงเลยมานานไปแล้วป่ะดิน้องทราย แต่จริงก็คิดอยู่นะ ว่าจะไปเรียนต่อ มีแอบแอบคลิปอยู่เหมือนกัน ใช่ไหม ปอตีห้าใบเหรอเยอะไหมป่ะปอตีห้าใบอะ สาวฝรั่งเหรอ สาวฝรั่งมันจะมาสู้สาวไทยได้ไงล่ะ น้องทราย ใช้เยอะแล้วสเต็ปเนี้ยนะ เดแฮกไม่ชอบเล่นครับถ้าอยากดูเดแฮกต้อง donate ละเพราะว่าไม่ชอบเล่น ตู้ไหนผมไม่ได้แขวนเสาขาววะ ขอให้มีความสุขกับปัจจุบัน ผมมีความสุขกับปัจจุบันอยู่แล้วครับผมเป็นคน มีความสุข ไม่ค่อยผมเป็นคนไม่ค่อยแบบเครียดอะไรเท่าไหร่ อยากให้มัน linger text ได้เหมือนอันนี้จัง เว้ย วันนี้ลงกี่โมงพี่ยังไม่รู้เลยครับหยกปกติตีสองอะ ปกติประมาณตีสองครับจะลงประมาณตีสอง ไอ้เหี้ยมันมีฮิวอะเดไปอยู่ที่ไหนวะนายซาด โอ้มันไม่เดินเลยนะเนี่ยถ้าเกิดมันเดินมันจะมีแบบตุ่มๆแบบ เดินนะอันนี้คือมันไม่เดินเลยเว้ย แย่อยู่แบบเนี้ยหาไม่เจอ ขอบคุณนะครับผม <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบคอนสวัสดีน้องสวัสดีครับ เปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะมึงมาชอบมาดึกแล้วกูหิวตลอดเลย เปลี่ยนเป็น อะไรก็ได้นะไหม เราเล่นเราเล่นสวัสดีครับวาริกามิ เดี๋ยวไปกดคิวได้อยู่ไหมได้ครับ คุยสถานการณ์สองคนสุดท้ายแล้วหาไม่เจอโคตรเสียเวลา อืม จี จี wall hack wall hack เอ้า อะไรวะ <laughs> What เอาคนไทยด้วยมันไปยังวะ คนไทยด้วยเนี่ย wall hack อะไรน้อง เรา wall hack ตรงไหนเรา เอาเราไป wall hack ซะแล้วล่ะ ยังไม่ได้ hack อะไรเลยว่าคือว่าอ่ะแล้วด่าแล้วไปเลยฮัลโหล hack อะไรวะมันไม่รู้ใช่ไหมว่าเวลา มันไม่รู้ใช่ไหมเวลาเวลาเอเลี่ยนมันมุดอะแล้วเดินอะมันจะมีรอยเท้าตุ่มๆมันจะมีตุ่มๆอะ มันจะมีแบบเป็นรอยเท้าเดินข้างบนครับน่าจะไม่รู้อืมเฟย่า จี จี wall hack wall wall hack อะไรฮัลโหล